สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่นะครับนะก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้เรามานะครับเรามาพูดถึงเรื่องของระบบ แอป Cb Talk ที่เป็นข่ายสำรองอีกแอปหนึ่งนะครับสำหรับ สำรองในการที่อาจจะใช้ Zello ไม่ได้ ใช้ ที สาม ไม่ได้นะครับ เราก็หันมา รณรงค์เล่นในตัวของ Cb Talk กันนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าใครไม่ติดตั้ง เข้าไปที่ Play Store ครับ เห็นไหมตามปุ่มที่สีแดงอยู่เลยครับ กด Play Store ครับ อ่าคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่แว่นขยายตรงนี้นะครับ เห็นไหม กดเข้าไปครับ Cb Talk นี่ Cb Talk นะ ใต้คำว่า Zello นะ ถ้าใครไม่รู้ก็เขียนว่า C B Talk เห็นไหม ผมพิมพ์ไปแล้ว มันก็จะขึ้นนะครับนะนะครับ มีนะครับ สองอันนะ อันนี้ บี ที ที Talk นะครับ บี ที Talk กับ Cb Talk นะครับ ดูดีๆนะครับ กดที่ Cb Talk ครับ เติมเข้าไป นะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตั้งก็ไปติดตั้งซะ มันก็จะบอกว่าท่านติดตั้งไหมก็กดติดตั้งนะครับนะติดระบบ Cb Talk นะครับ ประมาณนี้นะ นี่เป็นแอปนี่ครับ ดูหน้าตาของเขาก่อน นี่นะครับ เป็นคล้ายๆเหมือนวิทยุสมัครเล่น นะครับ วิทยุสมัคร อืม จะบอกบอกวิทยุสมัครเล่นก็ไม่ใช่นะ มันก็เป็นเหมือนแอปวิทยุสื่อสารเหมือน Zello ของเรานี่แหละครับ เหมือนคล้ายๆกันนะครับ เปิดไปตรงนี้เห็นไหม นี่ครับ คือหน้าตาของเขานะ สามารถจะเห็นเรดาร์ของเพื่อนที่อยู่ว่า เรดาร์ของเพื่อนคุณอยู่ประมาณไหน มีใครอยู่จุดไหนบ้าง เบอร์สิบ เบอร์สาม เบอร์สี่ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นระยะทาง จี พี เอส เป็น map ว่าเพื่อนๆท่านอยู่จังหวัดไหน อำเภอไหน จุดไหนของแผนที่ของประเทศไทยนะครับ นี่ นะ การนี้มันก็จะมีแอปเสริมอะไรอยู่อีกหลายๆแอปนะครับ เห็นไหม นี่ โอเค โอเค ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาแอปกันนะครับ ออกจากระบบก่อนนะจ๊ะ โอเค โอเคนะครับ โอเค ผมติดตั้งแอปไปแล้วนะครับ นะครับ ผมก็จะกดเห็นไหมตัวล่างสุดเลยครับ Cb Talk นะครับ กดไปแล้วนะครับ Midland นะครับ Midland มาแล้ว Cb Talk นะครับ อนุญาตปุ๊บนะครับ ตอนนี้ทำไมผมไม่มีสีฟ้าเลย เพราะผมปิดไปอยู่นะครับ นะครับ ปิดไว้นะครับ ผมจะเห็นคำว่า on กับ off ที่มันมีปุ่มอยู่สามห้าอันไหมครับ นะครับ ผม on ก่อนนะครับ ตึม อ่า มาแล้วนะครับ นะ มาแล้วนะครับ โอเค มีคนถามว่า เอ๊ะ ห้องเพื่อนกันทุกที่เนี่ยมันอยู่ตรงไหน นี่นะครับ นะครับ ที่เราคุยกับท่าน เอฟ อี หนึ่งหนึ่งหก ไว้นะครับ เรา จะไป standby ที่ช่องห้า ให้เป็นห้องกลุ่มเพื่อนกันทุกที่ จะได้มีสมาชิก standby อยู่ กดไปที่เลขห้าครับ นี่ครับเนี่ยอันนี้ช่องหนึ่งนะ ช่องศูนย์ ช่องหนึ่ง ช่องสอง ช่องสาม ช่องสี่ ช่องห้านะครับ หน้าแรกนะครับ เลื่อนลงมาคำว่ากรุ๊ปให้อยู่ที่ช่องห้านะครับนะช่องห้านะ เสร็จปุ๊บ อ่า อย่างที่ผมบอกคลิปไปแล้วนะครับ ไอ้ห้าอันนะครับ Channel Loud ดี ดับเบิลยู Audio On นะครับ ถ้ากดไปทีหนึ่งนะ มันจะเลื่อนเลยนะ ดูตาม ดูตามภาพนะครับ ที่มันขยับนะ นะครับ อันนี้กรุ๊ป อันนี้ Channel ครับ นะ เลื่อนได้ใช่ไหม Channel เลื่อนได้ครับ นี่ นี่ครับ แต่เราจะไป standby อยู่ที่ช่องห้านะครับ ช่องห้าเป็นช่องเพื่อนกันทุกที่ เอ๊ะ ใคร on อยู่หนึ่งคน ดูซิว่าใคร อ๋อ ผมเองนะครับ รูปของตัว Stark นะครับ Iron Man นะครับ นะ โอเค นะครับ นี่ครับ เป็นช่องของห้องเพื่อนกันทุกที่นะครับ แต่ถ้าท่านบางคนมีกลุ่มของท่านแล้วก็โหลดแอปมาแล้วนะครับ ก็จริงๆก็ไม่จำเป็นจะช่องห้องกำลังกันทุกที่ก็ได้นะครับ ถ้าท่านไปติดต่อช่องของท่านเองนะอาจจะเป็นช่องศูนย์หนึ่งนะครับ ท่านเปิดเข้าไปก็เลื่อนไป จะปรับยากนิดนึงครับ นี่ครับ ปรับไปหาช่องหนึ่ง อ่า ให้มันตรงกัน นี่ห้อง Echo นะครับ นี่ไปหาห้องหนึ่งนะครับ แค่นี้ครับ ท่านมีกลุ่มท่านก็ตั้งได้แล้ว แต่ของเรานะครับ standby อยู่ช่องห้านะครับ ช่องห้านะครับ ตัวหน้าหน้านี้ก็จะเป็นช่องห้าที่เรา standby นะครับ นะครับ มีคนบอกว่า Echo ทำยังไง นี่ผมจะปรับช่องครับ ปรับยากนิดนึงครับ เพราะมันเป็น touch screen แต่ก็พยายามจะเล่นให้มันได้ครับ เพราะเราเข้ามาแล้วก็ต้องเต็มที่อ่า ผมกด Echo ผมจะ test นะครับ ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถามว่าทำไมไม่ได้ยินนะครับ ก็ผมใช้ไมค์อยู่ในการอัดนะครับ ถ้าใครอยากใครอยากได้ยินเสียงตัวเองก็เป็นกดห้อง อี สี่ อี สี่ นะครับ กดแล้วก็กด พี ที ตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็พูดพูดไปปุ๊บ มันก็จะมีเสียงสะท้อนกลับมา คล้ายๆกับเซลโลนะครับ ไม่แตกต่างกันเห็นไหมมันจะมีเสียงผมกลับมานะครับ แต่ผมใช้อัดอยู่ มันก็เลยไม่ได้ยินเสียงลำโพงนะครับ อ่ะ standby ช่องห้านะครับ ถ้ามีเพื่อนเข้ามาทีไรแล้วก็นั่นครับ มีหลายๆคนนะครับ บางทีท่านบอกว่า เข้ามาแล้วไม่มีเพื่อนเลย ไม่เห็นมีใครเลย เพราะบางทีบางคนก็ติดภารกิจอยู่ครับ ขอให้ท่านโหลดแอปมาแล้วมา standby ไว้นะครับ เราจะได้มาพูดคุยเป็นช่องสำรองหรือแอปอีกตัวหนึ่ง ของกลุ่มประกันทุกที่นะครับ ในแอปของเรื่องของ Cb Talk นะครับ ก็ถ้าใคร อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ มีบางท่านบางคนก็มาลงคลิปไว้นะครับ ลองไปค้นดูนะครับ การติดตั้งการใช้งานแอป Cb Talk นะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ผมก็จะพยายาม เก็บข้อมูลต่างๆ มาบอกเพื่อนๆ ที่ติดตามช่อง YouTube ผมอยู่ แล้วก็สมาชิกที่เข้ามาร่วม ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็วันนี้ก็เบื้องต้นนะครับ ช่อง กลุ่มเพื่อนกันทุกที่ อยู่ที่ช่อง ศูนย์ห้า ครับ นะยังไงก็รบกวนทุกท่านเข้ามาเป็นเพื่อนมาพูดมาคุยในระบบ Cb Talk กันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ